มิ้ง เรามีเรื่องให้ช่วยหน่อย
ไปไป
มึง เก็บของ
ไป
ไอ้โจน
อะไร
มึงอะเก็บขยะด้วย
กูไม่เก็บไว้เพื่อนกูเอาบ้าเอาบอย เธอถ่ายรูปป่ะเพื่อนเราเอาบ้าเอาบอย
เดี๋ยวมึงกินทีสองแก้วเลยเหรอวะ
ของลูกศิษย์กูไง
ทำไมกูไปรับไม่ได้อะ
เออกูก็ ถ้าเรื่องที่กูสอนนนท์แล้วมันทำให้เรามีปัญหา กูเลิกสอนนะที่มึงขอก็ได้นะ
กูเชื่อใจมึงนะ มึงมีอะไรมึงห้ามโกหกกู ไอ้เก้า
เออ อะไรวะไอพีทเดี๋ยวกูเลี้ยงเองก็ได้ไป
เป็นไรของมันวะ
เอ่อ พี่ก้าวครับ พี่ลืมของไว้อะครับ
กูบอกไงเด็ก
อะไรวะไอ้กูไอ้พีทอะไรวะ
ไอ้พีทมึงบอกอะไรเก้า
ทำน้องทำไมวะ
นี่ มึงบอกกูดินี่คือ ฮะ แล้วแก้วได้อยู่กับมันได้ไง
ใจเย็นๆกันก่อนดิวะ
ใจเย็นๆดิวะ พวกมึงสองคนเป็นอะไรกันเนี่ย ใช่ มึงสองคนอะ เป็นอะไรกัน
กูกับไอ้เก้าเป็นอะไรกันเหรอวะ เป็นเพื่อนกันไง